สวัสดีครับ เดี๋ยวดูลุงหมูตัดทุเรียนกันหน่อยนะครับ
รอสักของเลยนะลุง
ลุงหมูสวัสดีครับ
ครับ
ลุงหมูทำอะไรอยู่อะ
เคยหลุดไหมเนี่ย
เอาวิวระวังลุงอย่าพลิกเลย
เนี่ย เนี่ย
น้ำติดดินหมด
ก็หลุดแล้วเนี่ย
เออ
เออ
ลุงหมูอยู่ต้นอะไรอะ
โอ้โห
นี่นะครับ เดี๋ยวผูกแล้วก็
วิวไม่กล้าตัดแบบลุง กลัวหลุดแล้วไม่ไม่หลุดหรอก
เออมา
ไอ้สามสี่ลูกมันก็ไม่หลุด
มัดเชือกนะ
เออ ก็เนี่ย เนี่ยแค่เนี้ยจะหลุดไปไหนเนี่ย
ล็อกคอเลยเออเอาวิวมาลอง
บอยมันก็หลุด วิวไม่กล้าตัดเลย ไม่กล้าลอง
เอ้าว่าไงมาดามจอง
ป้าเขาให้มาช่วยหิ้ว
อ๋อ ได้เลย
หนึ่งสองสามอ๋อผูกเอา
รอรอรอผูกรับเลย
หลุดสักลูกไหม
นี่ง่ายๆ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อยู่กับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ
ต้นสูงไงด้วย
ก็เดี๋ยววันนี้ลุงหมูตัดลูกทุเรียน ขายหน่อยนะ ขายหน่อย
ครับ นี่ฮะแต่ตัดเตรียมแบบของหนูเนี่ย ไม่ต้องพันอะไรเลยเนี่ย แต่แบบห้อยเชือกเนี่ย
รับหน่อยนะ
นะปล่อยก็หลุดแล้ว
อ่า สวยๆครับลุงหมู
นี่สามลูก
ตอนนี้เท่าไหร่นะสามลูก
ส่วนนี้สามลูก
ระวังลุงโอ้โห
โอ้คนนี้สามลูกเลย
น้ำหนักครับระวังลุง
ฝั่งนู้นไหม
มันขั้วเดียวกันเนี่ย
ติดจริง
รับฝั่งนู้น
เจ้าอันเดียวแหละ
ตัดผิดรุ่นนะลุงตีขาลากเลย
อันนี้สามลูกเลยผูกผูกได้ไหมสามลูกครับ
ได้
เอาพิงใส่
สามลูกก็ผูกได้เหรอ
อืม
พิงใส่กิ่งก็ไม่รู้
อืมอันนี้ลุหมูโยงเชือกลงมานะครับสามสามลูกติดนะ อ่าแบบนี้ครับ
ก็ปบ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 
ก่อนเอ้ย
มีผลแน่นอนนะเว้ย
นี่ครับอีกไหม
มีสองลูก
เหลืออีกสองลูก
อืม
ไม่ต้องแทนมีดลงมานะลุง
ได้เปล่าผิดรุ่นไหม
ได้ รุ่นเดียวกันแห้ง
อ่า
เชือกหมายไว้อยู่
ไม่ค่อยไว้ใจลุงเลย
มีมีคล้องมือแล้วก็ผูกเชือกลงมา
อืม ก็ขัดปมหน่อยเดียวแค่นี้เอง เนี่ยมันจะไปไหน อย่าให้ปะทะกิ่งนะนะตอนปล่อยลงไปอ่ะเดี๋ยวนิดเดียว
จะโดนกิ่งก็วิ่งตัวใครตัวมันวะ
โอ้ยวิ่งหาคนวิ่งหาคนรับไปแหละ
ร่องมันยังเขียวจังเลย
เอาละครับ สดอย่างนี้นะ ตรงนี้นะครับก็เป็นแปลงต้นคู่นะครับนี่ตรงนี้เป็นหมอนทองนะครับหมูปีนอยู่นะครับ
จะเหลือลูกนี้ไว้ลูกก็ได้เอ้ยแต่แห้งแล้ว ไม่เขียวแล้ว แห้งแล้ว
เอาลงเลยไหมครับ
แห้งแล้ว ลูกนั้นน่ะลองเขียวลูกไอ้ลูกล่างอะนะมันเชือกเหลืองอะ
มันชอบเขี้ยวเหลืองคนละรุ่น
อ่า
แล้วอีอันนั้นน่ะ
ยังไม่ได้ตัด
อันที่ที่คนกิ่งอะลูกใหญ่ข้างหลังอะ
ยังไม่ได้ตัดอยู่ข้างล่างไง
ข้างล่างไหนข้างหลังแกเลย
ข้างหลังเลยมันอยู่ต่ำนะตัดก็ต้องตัดลูกสูงก่อนเนี่ย
ลุงทำเชือกเป็นเครื่องหมายการค้าไว้หมดแล้ว
อืม
อ่า
เพราะอันนั้นไม่มีเชือก
ถึงหมูถือไว้ก่อนครับ ถือไว้ก่อน นี่อย่างนี้นะครับ ไม่หล่นนะ
นี่มีหล่นครับ
อ่า ไม่มีหล่นปึ๊บ
ปล่อยก็หล่นแหละถึงดินก็ร่วงแล้ว
อ่า หมด
หมดลูก
หมดต้นนี้
เหลือลูกใหญ่
นั้น
ลูกมันเล็กไงมัน
นั้นอี
ลูกใหญ่นะใช่
โต
กรุ่นหนึ่ง
ไหม
นั่นอีกรุ่นหนึ่ง
ลูกเล็กนี่ไม่ใช่ใช่ลูกนี้
อ่า
ตอบคนละเรื่อง
อะอีกลูกหนึ่ง
เนี่ยแห้งขนาดนี้แล้วเนี่ย จะหล่นวันสองวันนี่อยู่แล้วทรงไม่สวยไม่เอาหรอกราคานั้น
หมูว่าไงบ้างครับ อะ
ไม่กล้าว่าครับ
นี่เอาดีๆ เอาดี
จับดีดี
ๆ แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
อืม
ไหลไหล
เออหกสองปลายปีหกสองสิบสองสิงหาที่ปลูก
สิบสองสิงหา
เออ
สิบสองสิงหา
ปีหกสอง
หกสอง
ระวังมือนะ
ปีนี้หกแปด
ไปเรา
อ่า นี่หกแปดละยังไม่ถึง
ครับ
เออ
ห้าปีห้าปีหกแปด
วันสิงหาเลย
ไหลมือ
ยังไม่ชน
ห้าปีนะ
ยังไม่
อืมห้าปีห้าปีแป๊บเดียวเนี่ยทำแล้วแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ
ปุ๊บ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 ไป
ก็ได้ลูก ไม่มากไม่น้อยก็อยู่ที่การดูแลของใครของแอ
ไปซาเล้งบอก
ครับ
ฮะ
อ่าไปขึ้นรถก่อน
ครับผมครับผม
หมดยัง
ฟาวิวฟาวิว
เอาลงไปก่อน
ตรงนี้นะครับหมูขึ้นเองนะครับ นี่ อันนี้เป็นแปลงต้นคู่นะครับนี่สวยๆ อันนี้จะชักล่องชักล่องยาวแบบสูงๆนะครับสังเกตมันก็จะลงยากหน่อยนะ
ไปซ้ายแหละ
แต่ก็เสด็จน้ำดีครับ
ริวตัดลูกหัวร่องลูกนึง
ฮะจะว่าอะไรนะ
หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวกระเป๋าจ่องเอาไปให้
อะขึ้นเข่งหน่อย
วางลงแล้ว
สวัสดีครับ โอเคหมูอะคุยกับเพื่อนสมาชิกปิดท้ายหน่อย วันนี้ขึ้นตัดเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ สวัสดีครับผมลุงหมูครับ อ่า วันนี้ลุงหมูตัดตัดทุเรียนแล้ว
อ่า
มันแก่แล้ว เนี่ย ตัดเอง เพราะว่าเราทำตำหนิว่ารุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหนไงผูกเชือกไว้อยู่นี้เราโยงเดือนนั้นเดือนนั้นเนี่ยเต็มที่แล้วเนี่ยร้อยฝ่าวันร้อยสิบวันแล้ว
อ่า ครับ เมื่อกี้สสาธิตลงเชือกเป็นไงบ้างครับ
อืม เราโยงเชือกอะเมื่อกี้นี้ที่ตัดของหมูแค่เชือกโยงแค่นี้ห่อยลงมาพอปล่อยลงดินมันก็หลุด
อ่า คนเดียวก็ได้
คนเดียวได้สบายมากนี่นี่นี่ลูกนึงตรงไหนครับ
คนเดียวก็ได้ ข้างหลังข้างหลังนะครับ ประมาณนี้แหละนะ
ไหนอะ
ตรงนู้นของนู้นตรง
กับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ
ข้ามร่องอะ
ถ่ายสั้นๆ กับคลิปวิดีโอนี้ครับ ใครสนใจก็ติดตามได้ครับ
มีร่องนะตัดเลยนี่ไม่รู้นี่
กับเรา
ท้ายละ
สวัสดีครับ
ตัดก็ต้องมีคนรับอะ
ไม่ต้องละไม่ต้องละอยู่อยู่อยู่ตาม
ลูกเดียวแอร์